พูลวิลล่าหัวหิน สระว่ายน้ำส่วนตัวในราคา 3,900 บาทค่ะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอนและ 5 ห้องน้ำนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าสวยขนาดไหน ตามกันมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะ ไปพูลวิลล่า เนี่ย
พูลวิลล่าที่ไหน
หัวหิน ประมาณนี้ครับ
ที่หัวหินค่ะ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ
ก็เดี๋ยวพาเด็กๆไปเล่นน้ำนะครับ
ค่ะ
ก็
สถานที่ชื่อเลอวิลล่าหัวหินค่ะ
จะมี4ห้องนอนนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เที่ยวกันแบบอย่างนี้ก่อนเนาะ เพราะว่า เริ่มจะมีการ เขาเรียกอะไรนะ มีผู้ติดเชื้อนะครับของโควิด-19 อีกหนึ่งรอบ แต่ก็น้อยนะ เราก็เลยพยายามเซฟตัวเองนิดนึงนะครับ เราลูกเล็กนะครับ
แต่ก็ยังอยากเที่ยวอยู่ค่ะ
ใช่ ก็เลยมาประมาณนี้ก่อน เพื่อที่ เด็กๆก็จะได้ไม่เครียดนะครับ ในวันหยุดยาวนี้เนาะ
ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเพื่อนเนี่ยจองไว้วันนี้เป็นวันที่ 10 ธันวาคมค่ะ
ธันวา
ก็เป็นวันหยุดยาวเนาะเขาจองไว้เนี่ยนะคะก็คือในราคา 3,900 บาทนะคะ มี 4 ห้องนอนค่ะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันสวยหรือเปล่า เนาะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ นี่คืนนี้ที่พักของเรา ยังไม่พ้นสายแคมป์
บ้านแอฟริกานะคะ S7 ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านกันนะคะทุกคน อ๋อมีที่จอดรถนะคะจอดได้2คันเลยค่ะ ค่ะเข้ามานะคะก็เจอก่อนเลยคือโต๊ะพูลค่ะ อันนี้ก็คือเป็นห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นเนาะ โอ้สวยค่ะ โอ้โหทีวีจอใหญ่มาก ก็คือร้องคาราโอเกะได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เสียงดังได้ยัน4 ทุ่ม
อ๋อได้ถึง4 ทุ่มเลยค่ะ โอ้นี่ค่ะสระว่ายน้ำค่ะ โอ้สระว่ายน้ำนี่มี แยกเด็กกับผู้ใหญ่นะคะ
ส่วนตัวด้วย
โอ้ใช่เป็นส่วนตัวด้วยหลังใหญ่มากทุกคนดูสิคะ มีโต๊ะอาหารแล้วก็มีห้องครัวนะคะเป็นแบบโอเพนเลยค่ะ มีห่วงยางด้วยนะคะ นี่ค่ะ โอ้สวยค่ะ ห้องนอนนะคะก็มีทั้งหมด4ห้องเลยค่ะมีตรงนี้นะคะ1ห้องเป็นห้องเล็กๆน่ารักเลยค่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องแรกกันนะคะ โอ้นี่ห้องแรกนะคะน่ารักมากเลยค่ะทุกคน บริเวณห้องน้ำนะคะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ส่วนห้องฝั่งนี้นะคะอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ มี2ที่นอนค่ะทุกคน มีที่ไว้แขวนผ้านะคะแล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องที่3นะคะ โอ้มีแอร์ทุกห้องเลยค่ะ ห้องนี้ก็น่ารักนะคะ ห้องน้ำทุกห้องก็จะเหมือนกันเนาะ ห้องที่4นะคะห้องนี้ก็น่ารักนะคะทุกคนดูสิ โอ้ ห้องน้ำก็สวยเหมือนกันเลยค่ะสะอาดมาก อำนวยความสะดวกนะคะสำหรับเล่นสระว่ายน้ำเสร็จก็ยังมีห้องน้ำ อยู่ด้านนอกด้วยนะคะนอกจากจะมีห้องน้ำในห้องนอนแล้วนะคะก็จะมีห้องน้ำทางด้านนอกด้วยค่ะ
ตามไปดูนะครับ แถมใช่ไหมครับ แถมใช่ไหม
แถมค่ะ นี่ค่ะจุกจุก
โอ้โห โอ้โหนี่สำหรับคนกินเครื่องดื่มโดยเฉพาะเลยนะครับสบายเลย
แน่นๆค่ะ
แล้วไงครับพวกนี้เอามาเองไหมครับเนี่ย
อ๋อตรงนี้นะคะก็มีกาต้มน้ำร้อนมีเครื่องปิ้งขนมปังแล้วก็มีเตาไมโครเวฟมีหม้อข้าว นะคะแล้วก็มีจานหมูจานนี่ชุดใหญ่ค่ะ
อืม
จานชุดใหญ่มาก
โอ้โห
มีช้อนพร้อม มีตะหลิวมีหมดนะคะ
อืม
มีแก้วน้ำด้วยค่ะ
เขาให้น้ำเรามาแพ็คหนึ่งแล้ว
อ๋อ มีน้ำด้วย
แล้วก็มีน้ำเปล่า1แพ็คนะคะ ขนมนี่ไม่ใช่ขนมนี่เอามาเองค่ะ
อื
แต่อยากให้ดูนี่
ม
เตาบาร์บีคิว
เตาบาร์บีคิว
เนี่ยดีแล้วก็ใหญ่มาก
อืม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 
ถ้าไม่อยากทำ
อ๋อ นี่เลยครับ ถ้าไม่สะดวกหรือจะเพิ่มเติมอะไรก็ นี่ครับ มีหมดเลย สั่งได้เลยนะครับ มี มีเบอร์โทรมีไลน์สั่งได้เลยครับตรงนี้นะครับ
เครื่องปรุงอะของเราเครื่องครัวอะของเขา
อ๋อ ก็ดีนะมันครบดีนะ
ผมถูกใจอันนี้ครับที่ผมถูกใจคืออันนี้ครับ
มี มีครกให้ด้วย
ครกใหญ่มากค่ะ
โอ้โห
เอาไปตำส้มตำ
ดูตอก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 
อันนั้นแกะแล้วเสียบไม้เลย
เอาครกคืน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปตลาดกันค่ะ ตลาดก็จะอยู่ใกล้ๆนะคะเขาบอกว่าถ้าออกมาจากโครงการเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายจะเจอตลาดอยู่ขวามือแต่ก็น่าจะไกลพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าในตลาดมีอะไรขายบ้างเพราะตอนนี้ไม่มีอะไรทานเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะตลาดก็ประมาณขับมาก็ประมาณสัก ไม่ถึง10 นาทีอะค่ะก็มาถึงแล้วเนาะ ตลาดอยู่ใกล้ๆเป็นตลาดนัดนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน ไหนมันบอกซื้อวุ้นเส้นมันซื้อหรือยังเนี่ย
ยังมั้ง ขนมจีนอีกก็ล่ะ
เดี๋ยวมันกินไม่หมดนะสิใหญ่มาก อ๋อเขามีหมูป่าด้วยค่ะ โอ้ยนี่ปลาหมอดีกว่าเนี่ย มาดูรูนี้ดีกว่า ป้าเอากล้วยหอมให้ลูกเปล่า นี่เอาไข่ก่อน
เท่าไหร่เนี่ย
อันนั้นเบอร์2 50จาก15 ฟอง50 บาท
เด็กๆจะเอาสีนี้ไม่เอาอันนู้น สีนี้มันสวยกว่า
ซื้อจนหมดตังเลยอ่ะ หุยเต่าปลาหมึกตรงนี้สดมากอ่ะ ไม่พูดให้ฟัง
ซื้อไปแล้วเลยจะอยาก
ข้าวเหนียว
แม่บอกแล้วว่าตลาด เห็นไหมครับ อย่ามานะครับตลาดนี้อย่ามา ถ้าใจไม่แข็งพอ ดูเลย เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายดูอะไรนะจ่ายตังค์นี่ต้องเอาเหรียญจ่ายอ่ะ หมดแบงค์อ่ะ มาครับมากันมาช่วยกันซื้อหน่อยพ่อค้าแม่ค้าเขาอยากขายอ่ะ ไม่แพง เนี่ย
20
20 บาท 20 บาทโอ้โหบ้าไปแล้ว อะไรวะเนี่ย
โอ้ยที่นิ้วฉันด้วยนะนิ้วฉันจะหักแล้ว ปลาแซลมอนวาซาบิค่ะ โหยน้ำจิ้มดูเดือดดู ปี๊ดมากปี๊ดจุก
อันนี้วันนี้เชฟมาเองแล่ให้เสร็จสับ
ๆอร่อย
วาซาบวาซาบอ้าว
อ้าวฉันแบบไม่วาซาบเลยฉันต้องวาซาบด้วย
ถ้าผสมอันนี้ก็เป็นวาซาบ เออโอ้ยคุณต้องจิ้มโอทั้งแผ่นไปเลย
เหรอ
เออ
อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วมาจิ้มนี่อีก
แล้วจิ้มนี่อีก
แล้วกินเลยครับ
ที่แตก
พูดคำนี้ไม่ได้เลย
อร่อยอร่อย
บอกแล้วเชฟผมไม่ธรรมดา
อร่อยอร่อย
แซลมอนสดไหมครับ
แซลมอนสดมาก
เหมือนกับจับมาจากทะเล
กุ้ง
เติมน้ำลงไป
ใหญ่กว่าหน้าเราอีก โอ้ยไม่ใช่จิ้มผิด นี่ ชิมให้ดูทุกอย่างเลยค่ะ อร่อยมากจิ้มเนาะ
ลมไม่เอาได้ไหม
อร่อยมากอ่ะ อร่อยนัว อืม อืม
เลขหนึ่งแล้วพี่ เลขหนึ่งจะได้เป่าขาไง จะได้เป่า
กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
โอ้ยใส่ไป
ยกจานมา
อะไรพี่ นี่เหรอ
ยกจานมา กุ้งอบวุ้นเส้น หอมปะ ไม่ต้องตกใจนะคะข้างหลังเล่นน้ำกัน เป่าก่อนนะคะเพิ่งทำเสร็จ
<laughs> เสร็จใหม่
เพิ่งทำ <laughs> เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆค่ะ อร่อยแล้วก็นัวมากอ่ะ อร่อยจริง
ๆเนี่ย
อืม
ทิปตัวแตกแดกกระจายอะ
ดูอร่อยมากอร่อยนี่บอกเอาหอยไปไกลๆเอาให้วางตรงนี้ หอยอยู่นี่เลย มีนี่อีก
ไม่ใช่เข้าเนื้อนะ
รู้ไหมคืออะไร หมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ
เป็นไง
อร่อย
อร่อยไหมครับหมาสามชู
อร่อยมากค่ะ มื้อนี้เด็ดทุกอย่าง นี่ใหญ่จังเหลาเดี๋ยวก่อน ดูน้ำจิ้ม ทานข้าวกันค่ะทุกคนข้าวไม่มีนะคะมีแต่กับข้าวค่ะ อร่อยนัวนัว มาค่ะ สับปะรดย่าง มาหาแม่
ใหญ่เลย
อยากเล่นอะไรอ่ะ
รสชาติอาหารเป็นไงบ้างครับผม
อร่อยมาก
อร่อยนะ
วันนี้ใครทำเนี่ย โอ้ยเมียเพื่อนเมียเพื่อน
และแล้วนะคะ เป็ดก็ได้สละชีพไป1ตัวค่ะ รั่วเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาซื้อเป็ดตัวใหม่มาใช้เขาแล้วค่ะ ทานข้าวกันค่ะ ข้าวต้ม นะ
แล้วใครสูบบุหรี่บนเป็ดก็เรียบร้อยไป ไปกินข้าว แล้วเด็กๆมาตักไว้พวกมันเนี่ย
มาบอกว่า จะทำข้าวผัดไก่
ก็นี่ไงใส่ไข่แล้วใส่ไส้กรอกด้วย ให้หนูได้กินไส้กรอกด้วยไง หลังจากที่เราไปเอาเป็ดมาแล้วนะคะ ก็ยังไม่เลิกเล่นน้ำเลยค่ะ เล่นน้ำยังไม่หยุดเลยนะคะ ใช่ไหม
ใช่
สนุกมาก
อะไรอะครับ
แฮปปี้
ใช่ครับ
ก่อนกลับอย่าลืมเช็คความเรียบร้อยด้วยนะคะ รบกวนทำความสะอาด จานชามนี่ต้องล้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาจะต้องมาตรวจเนาะ ถ้าไม่ล้างไม่ทำความสะอาด มีคิดค่าบริการด้วยนะคะ ทริปนี้นะคะ เราก็จะขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยสนุกกันมากๆเลยค่ะ เด็กๆสนุกไหมคะ
สนุกครับ
สนุกครับพ่อก็สนุก
เล่นน้ำกันกี่รอบ
สักประมาณ
นับครั้งไม่ถ้วน
5 รอบ
โอ้เด็กๆเล่นน้ำ 5รอบ
นะครับ
มาม่าก็ร้องคาราโอเกะแบบเยอะมากค่ะทุกคน
ของหนูหนูเล่น
ทุกอัลบั้ม
ของหนูหนูเล่น15 รอบครับ
<laughs> แล้วป๊าป๊ามีความสุขไหมคะ
happy สุด
happy ทุกคนเลยค่ะ อย่าลืมนะคะที่นี่เลอวิลล่าหัวหิน
ใช่ครับ
ห้อง
ๆหลั
บ้านหลังที่มาม่าพักเนี่ยนะคะ
งที่เราพัก
ชื่อว่าบ้านแอฟริกาค่ะ
S7 นะครับ
S7 ค่ะ วันนี้ที่เรามาเนี่ย เรามาในราคา 3,900 บาทนะคะทุกคนมีสระว่ายน้ำส่วนตัว สี่ห้องนอน 5 ห้องน้ำ แล้วก็มีคาราโอเกะด้วยค่ะ
มีห้องน้ำทุกห้องเลยครับ
ค่ะแต่เขาจำกัดแค่
ส่วนตัวมาก
10 คนเท่านั้นนะคะ
โอเคครับ
นั้นเราก็ bye bye นะคะ
ขอบคุณพี่ๆที่รับชมผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกผมด้วยนะครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ปิ้ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝากช่องเล็กๆของพวกเราไว้ด้วย ขอบคุณครับ
ตามใจเมีย
เย้